รถออกมา
วันนี้มาที่วัดสมุทรการแชะ ต้นไม้ใหญ่ดี ก็แล้วก็แล้วก็ อืม วัดสมุทรการแชะ
ความไม่มีแล้วครับ
อืม อืม
ทะลุไป
พญานาคอยู่ด้วย ว้าว มียักษ์สองตัวเหมือนวัดพระแจ้งเลยอะ สวยมากเลย จัดงานนะคะ ต้นไม้ใหญ่โตโมโหลานธรรมชาติดี ตุ๊บตุ๊บ ศาลาประชาสามัคคี อุ้ย ไอ้ยารถเรา เอ๊ตอนเย็นที่เขาสวดเขาไปสวดกันที่ไหนเนี่ย ใส่จะได้กลับไปเสิงสางแน่ๆเลย
ย่าระวัง
น่าจะตรงนี้ที่เขาสวดทำวัดเย็นกันคิดว่า แต่ว่าไม่เห็นมีวี่แววไม่ขาวอะไรกันเลยอะ สงสาร อืม วัดแต่ละวัดเดี๋ยวนี้สวยมาก ข้างในก็มีอีกศาลาหนึ่ง อันนั้นหอระฆังแน่เลย ไปก่อน มาเซอร์เวย์ นี่คือ และนี่ก็คือวัดอะไรนะ <laughs> สมุทรการแชะนะ เลยหอนาฬิกาครบุรีมานิดนึง
ตรงมาเลยเดี๋ยวก็
วัดสมุทรการแชะ